ก็ สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับผมก็ วันนี้จะมาแบ่งปัน นะครับในเรื่องของ ใช้ชื่อว่าแผนการอันสุดยอดของพระเจ้าสำหรับเรานะครับแผนการอันสุดยอดของพระเจ้าสำหรับเราก่อนอื่นที่เราจะเริ่ม เรียนรู้นะครับเราขอร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าขอขอบคุณพระองค์ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมาศึกษาพระวจนะของพระองค์เราได้มีโอกาสมานมัสการพระองค์ในวันนี้ขอพระเจ้าที่สถิตอยู่กับเราในการเรียนในการสามัคคีธรรมในการสนทนาให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ก็ผมนะครับวทัญญูมัคคณายวทัญญูเกิดศรี นะครับ ผมชอบข้อพระคัมภีร์นี้มากเลยนะครับอยู่ในเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อที่ 11 นะครับ พระเยโฮวาห์ตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสันติภาพไม่ใช่เพื่อความทุกข์ยากเพื่อจะให้อนาคตตามที่คาดหมายไว้แก่เจ้านะครับก็ผมได้เลือก ข้อคัมภีร์ในส่วนอื่นนะครับที่เราจะมาเป็น case study ของเราในวันนี้นะครับซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์อพยพบทที่ 1 ถึงข้อที่ 22จนกระทั่งถึงบทที่ 2 ข้อที่ 10 นะครับให้เรามาอ่านด้วยกันดีไหมครับ อพยพบทที่ 1 ถึงข้อที่ 22 ถึงบทที่ 2 ข้อที่ 10 ถ้า ทุกคนพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วเราอ่านด้วยกันเลยนะครับทุกคน 1 2 3
ฝ่ายฟาโรห์จึงรับสั่งแก่ราษฎรทั้งปวงว่าบุตรชายฮีบรูทุกคนที่เกิดมาให้เอาไปทิ้งเสียในแม่น้ำไนล์แต่บุตรหญิงทุกคนให้รอดชีวิตอยู่ได้
ยังมีชายเผ่าเลวีคนหนึ่งได้หญิงสาวคนเลวีมาเป็นภรรยา
หญิงนั้นตั้งครรภ์คลอดบุตรชายเมื่อนางเห็นว่าบุตรน่ารักจึงซ่อนไว้ถึง3 เดือน ครั้นนางจะซ่อนต่อไปอีกไม่ไหวแล้วก็เอาตะกร้าสานด้วยต้นกกยาด้วยยางมะตอยและชันเอาทารกใส่ลงในตะกร้าแล้วนำไปวางไว้ที่กอปรือริมแม่น้ำส่วนพี่สาวยืนอยู่แต่ไกลคอยดูว่า
จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแก่น้อง
เมื่อพระราชธิดาของฟาโรห์ลงไปส่งที่แม่น้ำ
และพวกสาวใช้เดินเที่ยวไปตามริมฝั่ง
พระนางทรงเห็นตะกร้าอยู่ระหว่างกอปรือจึงทรงสั่งให้สาวใช้ไปนำมา
เมื่อเปิดตะกร้านั้นออกก็เห็นทารก
กำลังร้องไห้พระนางทรงเมตตาทารกนั้น
ตรัสว่านี่เป็นลูกชาวฮีบรูพี่สาวทารกจึงทูลถามพระราชธิดาของฟาโรห์ว่าจะให้หม่อมฉันไปหานางนมชาวฮีบรูมาเลี้ยงทารกนี้ให้พระนางไหม พระราชธิดาของฟาโรห์จึงมีรับสั่งว่าไปหาเถิด หญิงสาวนั้นจึงไปเรียกมารดาของทารกนั้นมา ฝ่ายราชธิดาของฟาโรห์จึงตรัสสั่งหญิงนั้นว่า รับเด็กนี้ไปเลี้ยงไว้ให้เรา แล้วเราจะให้ค่าจ้าง หญิงนั้นจึงรับทารกไปเลี้ยงไว้ เมื่อทารกเติบใหญ่ขึ้นแล้ว นางก็พามาถวายพระราชธิดาของฟาโรห์ พระนางก็รับไว้เป็นพระราชบุตรของพระนาง ประทานชื่อว่าโมเสส ตรัสว่าเพราะเราได้ฉุดขึ้นมาจากน้ำ
ครับขอบคุณมากนะครับ อันนี้ก็เป็น เรื่องของกำเนิดของทารกโมเสสนะครับในช่วงพระคัมภีร์ที่ดึงออกมาตอนนี้ในพระคัมภีร์อพยพนะครับ ซึ่งในสดุดีบทที่ 127 ข้อที่ 3 ก็กล่าวไว้ว่าบุตรที่ดีเป็นของประทานจากพระเจ้าดูเถิดบุตรทั้งหลายเป็นมรดกจากพระเยโฮวา ผู้บังเกิดจากครรภ์เป็นรางวัลของพระองค์นะครับ พระเจ้าก็ ให้ความสำคัญกับเด็ก ทารกบุตรน้อยนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทีนี้ให้เรามาดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากพระคัมภีร์ในช่วงที่เราอ่านมานะครับในอพยพนี้ ก็ผมดึงออกมาได้เป็น 3 จุดนะครับ อันแรกก็คืออับรามและนางโยเคเบกได้ไว้วางใจในพระเจ้า 2. มีเรียมก็เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า 3. พระเจ้ามีแผนการที่ดีกับโมเสสนะครับ ในอพยพบทที่ 6 ถึงข้อที่ 20 นะครับไม่ในช่วงที่เราอ่านนะครับ แต่ว่า อยู่ในอพยพเหมือนกันนะครับ กล่าวไว้ว่าฝ่ายอับรามได้นางโยเคเบกน้องสาวบิดาของตนเป็นภรรยา แล้วนางก็ให้กำเนิดบุตรแก่เขาชื่ออาโรนและโมเสส อับรามมีอายุได้ 137 ปี ก็เป็นตอนที่อับราฮัมมีลูกนะครับ อายุ 137 ปี ซึ่ง อับรามกับนางโยเคเบกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีบุตร 3 คนนะครับ คนโตเนี่ยเป็นผู้หญิงก็คือนางมีเรียมที่ถูกกล่าวในคัมภีร์นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถูกชื่อไม่ได้ถูก call out มาว่าชื่อนางมีเรียมนะครับ ในนี้ก็เป็นคนโตแล้วก็อาโรนตอนนั้นก็อายุ 3 ขวบ แล้วโมเสสก็เป็นทารกนะครับ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าอียิปต์ในสมัยนั้นที่กษัตริย์ฟาโรห์เนี่ยก็ ไม่ค่อยชอบคนอิสราเอลอย่างมากๆนะครับเพราะกลัวว่าคนอิสราเอลเนี่ยจะมีมากเกินไปกว่าที่ ตัวกษัตริย์ฟาโรห์เอง หรือว่าทหารที่จะควบคุมได้เขาก็เลยสั่งฆ่าเด็กผู้ชายในยุคนั้นนะครับ โดยการให้เอาไปทิ้งที่แม่น้ำไนล์ ทีนี้ อัมรามกับนางโยเคเบกเนี่ยได้ไว้วางใจในพระเจ้า และได้เชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยปกป้องทารกน้อยโมเสส เขาจึงได้ซ่อนและเลี้ยงดู แล้วได้ซ่อนแล้วก็เลี้ยงดูเด็กน้อยจนกระทั่งอายุ 3 เดือน ซึ่งพอครบอายุถึง 3 เดือนปุ๊บเด็กก็จะโตเกินกว่าที่จะซ่อนไว้ได้นะครับ ก็เป็นการเรียนรู้ที่เขาได้วางใจในพระเจ้านะครับ ข้อที่ 2 มิเรียมพี่สาวคนโตนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระเจ้าเหมือนกัน นางโยเคเบกเอาทารกโมเสสใส่ตะกร้าแล้วไปปล่อยที่แม่น้ำและนางก็กลับบ้านเชื่อและวางใจว่าพระเจ้าจะช่วยโมเสส มิเรียมก็ยืนอยู่แต่ไกลนะครับคอยดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นกับน้องซึ่งมิเรียมก็ทำงานได้ดีมากนะครับในข้อที่3พระเจ้ามีแผนการที่ดีกับโมเสส พระราชธิดาของฟาโรห์ก็ได้ให้นางโยเคเบกเนี่ยเป็นคนดูแลโมเสสตามที่เราได้อ่านมานะครับในที่สุดแล้วแม่ก็เป็นคนที่ดูแลลูกของตัวเองนะครับ อีกด้วย ทีนี้ พวกเราเคยไหมครับที่บางช่วงของชีวิตรู้สึกว่าชีวิตมัน ผิดหวังมันไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวังนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับในที่นี้ยกตัวผมเองนะครับผมก็จะยกตัวอย่างว่า มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็ ปีนี้รู้สึกว่าในช่วง2เดือน1เดือนที่ผ่านมานี่ก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามที่เรา plan ไว้เรา expect ว่าเช่น ปีนี้นะครับจะได้ expect ว่าจะได้โบนัสในช่วง second half ใช่ไหมฮะก็ปรากฏว่า บริษัทผลกำไรไม่ดีนะครับเราต้องเสีย tax เพิ่ม Obamacare 10 กว่าล้านเหรียญเพราะฉะนั้นโบนัสแทนที่จะได้ก็ ไม่ได้นะครับแล้วผม มีการ refer เพื่อนที่บริษัทจะมี policy ว่า ถ้าเกิดว่า you refer คนเข้ามาทำงานแล้วถ้าเกิดว่าเขาได้ทำงาน you ก็จะได้เงินใช่ไหมฮะทีนี้ผมก็ refer เพื่อนผมที่ข้างนอกซึ่งเป็นตำแหน่ง VP นะครับถ้าเกิดว่าเขาได้ hire เนี่ยปุ๊บผมก็จะได้เงินเป็นค่า referral fee เนี่ย 2,500 เหรียญใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนที่ refer เนี่ยผมก็เป็น senior director อยู่ซึ่ง มันก็ qualify ตามคุณสมบัติในการ refer ใช่ไหมฮะปรากฏว่า3อาทิตย์ให้หลังผมได้โปรโมทเป็น VP ปรากฏว่า policy บอกว่าถ้าเกิดว่า you เป็น VP you จะไม่ได้รับเงิน refer นั้นใช่ไหมฮะผมก็เลย เหมือนกับได้โปรโมทแต่ว่าถูก penalty ยังไงชอบกลนะฮะก็ไม่เป็นไปตามที่เรา plan เอาไว้นะครับแล้วก็ ผม plan ว่าจะจ้าง ลูกน้อง จ้างคนเพิ่มอีก2คนนะครับเป็น backfill ก็คือ มีคนลาออกแล้วก็เราก็จะอุดตำแหน่งนั้น1 position แล้วก็จะจ้างเพิ่มอีก position ก็ปรากฏว่าเราก็โอ้โหดีละเราก็จะได้แบบ มีเวลาดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันยุ่งเหลือเกินอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่า เขาจะให้คนเดียวอีกคนหนึ่งให้เป็น temp หรือว่าให้เป็น contractor ไปก็มันไม่เป็นไปตามที่เรา plan เอาไว้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้น คุณมีการวางแผนที่ดีสำหรับชีวิตของคุณแล้วหรือยังนะครับถึงอย่างไรนั้นพระเจ้าทรงวางไว้ แต่ทั้งสองก็คือแผนการของคุณกับพระองค์อาจจะไม่เหมือนกัน เราอาจจะมีแผนของเรา แต่พระเจ้าก็จะมีแผนของพระองค์ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้น พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้ว่าแผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสันติภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตตามที่คาดหมายไว้แก่เจ้านะครับ ก็อยู่ในอย่างที่ผม พูดในตอนแรกนะครับ อยู่ในเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อที่ 11 ถึงอย่างไรพระองค์ก็จะกล่าวว่า เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าก็ไม่เป็นวิถีของเรานะครับ อยู่ในอิสยาห์บทที่ 55 ข้อที่ 8 ก็มีตัวอย่างเรื่องอื่นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะยกขึ้นมาในพระคัมภีร์นะครับ ก็คือ การหลบหนีของคนอิสราเอลจากอียิปต์นะครับ วิธีที่เร็วที่สุดในการออกมาจากเมืองอียิปต์ก็คือการผ่านประเทศปาเลสไตน์ใช่ไหมครับ นั่นเป็นวิธี shortcut ที่เร็วที่สุด แต่นั่นไม่ใช่วิธีที่พระเจ้าเลือก พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงนำเขาไปทางแผ่นดินของชาวฟิลิสเตีย แม้ว่าจะเป็นทางใกล้ เพราะพระเจ้าตรัสว่า เกรงว่าเมื่อพลไพร่ไปเผชิญสงครามเข้า เขาจะเปลี่ยนใจและกลับไปยังอียิปต์เสีย พระเจ้าจึงทรงนำเขาอ้อมไปทางถิ่นทุรกันดารยังทะเลแดง ซึ่งอยู่ในอพยพบทที่ 13 ข้อที่ 17 ถึง 18 นะครับ แต่แทนการใช้เส้นทางที่นำพวกเราไปได้เร็วที่สุด พระเจ้าก็นำพวกเขาไปโดยที่ร่างกายของเขาไม่ต้องถูกน้ำเลยนะครับ พระองค์ทรงทราบว่าอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทุกคน พวกเราอาจจะมีปลายทางที่เลือกไว้แล้ว ที่คุณรู้สึกว่าพระเจ้าเป็นทรงพระเจ้าจะเป็นผู้นำของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพ เรื่องคู่สมรส เรื่องอาชีพการงาน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลย พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งคุณ มีชายและหญิงที่นับไม่ถ้วนในพระคัมภีร์ที่เดินไปในเส้นทางที่ไม่คาดคิด ที่ได้รับคำสัญญาจากพวกเขา ตัวอย่างเช่น ดาวิดก็เดินทางไปเป็นแรมปีในถิ่นทุรกันดารก่อนที่เขาจะได้กลายเป็นกษัตริย์ นางซาร่าก็เป็นหมันอยู่หลายปีก่อนที่เขาจะได้ลูกตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ พระเยซูเองก็ผ่านการตรึงบนไม้กางเขนก่อนที่จะเห็นความรอดของชนชาติของพระองค์ นะครับ มีสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วไม่ตรงกับความฝันของคุณบ้าง เพียงเพราะสิ่งนั้นไม่มีลักษณะเหมือนกับสิ่งที่คุณต้องการหรือ นั่นไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ได้มอบให้แก่คุณ พระเจ้ามักจะเลือกเส้นทางที่ท้าทายมากขึ้นไปยังปลายทางที่ดีของพระองค์ ด้วยการสร้างเราและให้เราเป็นเหมือนพระองค์ และให้เราเห็นถึงพระสิริของพระองค์ ลองคิดดูว่าถ้าคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง หรือจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นมาได้มาเพราะพระเจ้า ผมเชื่อว่าความสำเร็จที่เราได้มานั้น โดยที่มีพระเจ้าอยู่ในแผนการ มันจะเป็น ความสำเร็จหรือความสุขหรือสันติสุขที่เราจะได้รับเราจะรู้สึกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ครองเรื่องบ้านเรื่องงานหรืออะไรก็ตาม แต่บางทีการตัดสินใจโดยที่ไม่มีพระเจ้าโดยใช้ความคิดความสามารถของเราเองนั้นบางทีมันก็จะเป็นอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือพระเจ้ายังคงยืนยันว่าอย่างที่ผมบอกนะครับแผนงานที่เรามีไว้กับเจ้าเพื่อสันติภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพนะครับก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผม ยกขึ้นมาอยากจะยกขึ้นมาให้พี่น้องคือ เด็กหญิงลินดานะครับมีความฝันว่าเมื่อโตขึ้นเขาอยากจะเป็นหมอมิชชันนารี เธอรักพระเจ้าและอยากรับใช้พระองค์ด้วยการเป็นหมอนำข่าวประเสริฐไปถึงคนเจ็บป่วยในดินแดนที่ขาดแคลน การรักษาพยาบาลแต่พระเจ้าทรงมีแผนการอื่นให้ลินดา เขาได้เป็นหมอมิชชันนารีจริงแต่ไม่ใช่แบบที่เธอคาดหวังไว้ เมื่ออายุ 14 ลินดามีปัญหาสุขภาพเรื้อรังที่ทำให้เขาต้องได้รับการผ่าตัดใหญ่ในโรงพยาบาลปีละหลายครั้งเธอรอดจากอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้ดูเหมือนว่าอาการโคม่า2 สัปดาห์และตาบอดอีก6 เดือนครั้งหนึ่งเธอต้องฉลองวันเกิด2 ปีติดกันในโรงพยาบาลโดยไม่ได้กลับบ้านเลยระหว่างนั้นเธอผ่านประสบการณ์ที่คาดว่าจะไม่รอดชีวิตหลายต่อหลายครั้ง กระนั้นลินดาเองก็ยังเป็นคนที่สดใสกตัญญูและมีกำลังใจที่ดีที่สุดลินดาบอกว่าสนามประกาศของเธอคือโรงพยาบาลเช่นเดียวกับที่เธอเคยคาดหวังไว้และที่เขาวางแผนไว้ตั้งแต่เด็กๆแต่แทนที่เขาจะได้รับใช้ในฐานะหมอเขารับใช้พระเจ้าในฐานะคนไข้ ไม่ว่าเธอจะเจ็บป่วยมากเพียงไรแสงสว่างของพระเจ้าก็ฉายออกมาจากเธอได้ ลินดาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคำสอนของอัครทูตเปโตรแม้ท่ามกลางความยากลำบากเธอก็ยังชื่นชมยินดีและความเชื่อแท้ของเธอได้นำความสรรเสริญ เกิดศักดิ์ศรีและเกียรติมาสู่พระเยซูคริสต์ซึ่งกล่าวไว้ใน1เปโตรบทที่1ข้อที่6นะครับ ในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่6กล่าวไว้ว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนกับการขอบพระคุณ ใน1โครินธ์บทที่2ข้อที่9กล่าวไว้ว่าดังที่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์สิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้กับคนที่รักพระองค์ นะครับ ทีนี้ เราได้เรียนรู้ ในสิ่งพวกนี้มาแล้ว เรา ก็ต้องทำหน้าที่ในส่วนของเราเราก็จะต้องมีการวางแผนชีวิตเพื่อที่จะทำให้น้ำพระทัยของพระองค์ได้สำเร็จด้วย ผมก็ดึงมา2หัวข้อนะครับความจำเป็นของความคิดและแผนงาน ในความจำเป็นที่1และความจำเป็นที่2ก็คือท่าทีที่เรามีต่อแผนงานนั้นนะครับทีนี้เรามาดูว่าดีเทลจะเป็นยังไงนะครับ พระเจ้ามีแผนการและมีวัตถุประสงค์สำหรับเราทุกคน การค้นหาน้ำพระทัยของพระเจ้าทำให้สำเร็จนั้นเป็นสาระที่สำคัญที่สุด น่าเสียดายที่บางคนไม่เคยวางแผนชีวิตของตน ไม่มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ขอบคุณพระเจ้าพระวจนะเตือนเราเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนชีวิต เพื่อจะทำให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ และที่สำคัญที่สุดความสำเร็จนั้นมาจากพระเจ้า มีเรื่องเล่าว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับกำลังเดินทางไปเมืองหนึ่งด้วยรถไฟ เมื่อพนักงานตรวจตั๋วมาถึงเขาพยายามหาตั๋ว แต่ไม่พบจนกระทั่งพนักงานบอกว่าไอน์สไตน์เราไว้ใจคุณ และเป็นเกียรติที่คุณได้นั่งรถไฟขบวนของเรา และเขาก็เดินไปตรวจคนอื่น อีกพักใหญ่ๆ พนักงานตรวจตั๋วก็เดินมาเห็นไอน์สไตน์แล้วก็สังเกตว่าไอน์สไตน์นั้นก็ยังไม่หยุดค้นหาตั๋วของตัวเอง เขาก็รีบสำทับพูดเหมือนเดิมว่าไม่ต้องมีตั๋วก็ได้ครับ เราเชื่อคุณ แต่ไอน์สไตน์เองกลับหันตอบมาว่า ผมรู้ว่าท่านให้เกียรติผม แต่ที่ผมต้องหาตั๋วให้เจอก็เพราะว่าผมสับสนว่าผมขึ้นรถไฟถูกขบวนหรือเปล่า นะครับ พระวจนะของพระเจ้าเตือนเราว่าถ้าเราปล่อยให้เวลาของเราผ่านไป โดยที่เราไม่ทำอะไรกับชีวิตที่เคลื่อนไปโดยการไร้จุดหมาย และถ้าไม่มีแผนความฝันของคนล่าฝัน เราก็จะไม่มีวันที่จะไปพบความจริงได้ มาดูเรื่องกษัตริย์โซโลมอนนะครับ ท่านได้ตั้งใจสร้างพระวิหาร ซึ่งเป็นผลงานชิ้นโบแดงจริงๆ ซึ่งมีแผนงานและวัตถุประสงค์ในการสร้างอย่างชัดเจน มีการลงมือทำตามแผนเป็นขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 มีการรวบรวมทรัพยากรที่จำเป็นในการสร้าง เช่น ต้นสนสีดาจากเลบานอน ทองคำ และของมีค่าที่ต้องใช้ในพระวิหารอยู่ใน1พงศกษัตริย์บทที่5ถึงข้อที่6นะครับ ท่านได้รวบรวมประชากร 800,000 คนเพื่อที่จะตัดหินบนภูเขา คนอีก 70,000 คนเพื่อที่จะแบกหามลำเลียง และหัวหน้าควบคุมงานอีก 3,600 คนนะครับ อยู่ใน2พงศาวดารบทที่2ข้อที่2 พระองค์ออกแบบสิ่งที่อำนวยความสะดวกต่างๆ พวก facilities ต่างๆนะครับ ซึ่งบันทึกใน2พงศษัตริย์บทที่3ข้อที่3 และยิ่งไปกว่านั้น ยังกำหนดระยะเวลาในการเริ่มต้นอย่างชัดเจน จนในที่สุดโครงการสร้างพระวิหารที่ยิ่งใหญ่และสวยงามของอิสราเอล หลังแรกก็สำเร็จอยู่ใน2พงศาวดารบทที่5ข้อที่1นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้เองอย่างที่บอกนะครับ ทำให้เราเห็นว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีความคิดและแผนงาน และเราก็จำเป็นต้องมีท่าทีที่ดีต่อแผนงานนะครับ ความจำเป็นความคิดต่อแผนงานก็คือการที่เรา วางใจในพระเจ้า และว่าพระเจ้าจะทรงให้ลิ้นของเขากล่าวคำตอบที่ถูกต้อง นี่แหละสิ่งจำเป็นที่เราต้องรู้ เรารับผิดชอบวางแผนในส่วนของเรา และพระเจ้าสามารถดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จ โดยที่ให้คำพูดและความคิดที่เหมาะสมกับเรานะครับ ความจำเป็นที่2อย่างที่บอกท่าทีต่อแผนงานนะครับ เราก็ต้องมีแรงจูงใจที่บริสุทธิ์ มนุษย์มักเข้าใจเขามักจะเข้าข้างตัวเอง บางทีความสำเร็จที่ได้มามันเป็นสีเทาหรือว่าที่เราเรียกว่า gray area นะครับ ซึ่งเราจำเป็นก็ต้องรู้ว่าพระเจ้าชั่งใจของเราด้วย พระเจ้ากำลังดูความสัตย์ซื่อของเรา นะครับ พระเจ้าให้ความคิดและแผนงานของเรานั้น พระเจ้าก็ต้องรับรอง พระเจ้าก็ต้อง approve งานของเรา พระองค์เป็นพระเจ้าที่ทำให้ทุกสิ่งจบลงอย่างเหมาะสม พระเจ้าทรงทำให้ทุกสิ่งมีเป้าหมายของมัน ไม่เว้นแม้แต่คนชั่วร้าย เขาก็จะเดินไปสู่ความลำบากยากเข็ญ แต่สำหรับคนชอบธรรม พระเจ้าก็จะให้เขาได้รับบำเหน็จ กลับกลายเป็นดีนะครับ ท่าที ต่อแผนงานเป็นยังไงครับ คือเราต้องมีความรัก ความภักดี ความซื่อสัตย์เป็นตัวนำทาง เป็นแรงจูงใจ แผนงานของเราจะราบรื่น เพราะพระองค์เปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร คริสเตียนต้องไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ผลพลอยได้ มีรายได้เล็กน้อย แต่ได้มาด้วยความชอบธรรม ก็ดีมากกว่ามีรายได้มาก แต่ได้มาด้วยความไม่อยุติธรรม ด้วยความไม่ยุติธรรมนะครับ เราต้องยอมรับว่าพระเจ้าทรงวางเราและกำหนดเรา ให้ไปถึงเป้าหมาย ในแต่ละย่างก้าวของชีวิต ถ้าเรามอบแผนงานและทางของเรา รวมทั้งการงานของเราไว้ให้กับพระเจ้า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง อย่าพึ่งพาความสามารถ ความเก่งกาจของเรา แต่มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระเจ้า ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์จะบันดาลให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ เป้าหมายชีวิตที่พระองค์มีต่อเรานั้น ก็จะไปถึงความสำเร็จได้โดยไม่ยาก ให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อน และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้นะครับ ผมก็มีข้อพระคัมภีร์ที่มา support ในการวางแผนชีวิตนะครับ สุภาษิตบทที่ 15 ข้อ 22 ปราศจากการปรึกษาหารือ แผนงานก็ล้มเหลว แต่มีผู้แนะนำมากๆ แผนงานนั้นก็สำเร็จ สุภาษิตบทที่ 19 ข้อ 21 ในใจของมนุษย์มีแผนงานเป็นอันมาก แต่พระประสงค์ของพระเจ้านั่นแหละจะดำรงอยู่ได้ สุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 18 แผนงานดำรงอยู่ได้ด้วยการปรึกษาหารือ จะทำสงครามด้วยมีการนำที่ฉลาด สุภาษิตบทที่ 21 ข้อที่ 5 แผนงานของคนขยันขันแข็งนำสู่ความอุดมแน่นอน แต่ทุกคนที่เร่งร้อนก็มาสู่ความขัดสนเท่านั้น นะครับ In conclusion ข้อสรุปนะครับ พระเจ้ายังไม่ได้ดำเนินการเรื่องของคุณให้เสร็จสิ้นไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บความไว้วางใจในพระองค์อยู่เสมอนะครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ในโรมบทที่ 8 ข้อ 28 เรารู้ว่าพระเจ้าทรงร่วมมือกับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ดังนั้นสัปดาห์นี้นะครับ ขอให้เราอธิษฐานว่า เราจะต้องมีการวางแผน และเราจะต้องให้แผนการของเรานั้นมอบแผนการของเรานั้นให้กับพระเจ้า เราอธิษฐานว่าเราจะขอเดินตามแผนของพระองค์อย่างสมบูรณ์แบบ และมีความสงบสุขในการกระทำเช่นนั้น แล้วเราขอให้คริสตชนทุกคนพวกเราทุกคนจะได้ยินแผนการของพระเจ้าสำหรับเราไปยังโลกด้วย เพื่อคนอื่นที่ยังไม่มีโอกาสได้รู้จักกับพระองค์ ก็จะมีโอกาสได้รู้จักกับพระองค์ด้วยนะครับ ขอพวกเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ขอพระบิดาเจ้าพระพรอวยพระพรแด่ลูกๆของพระองค์แด่ผู้เชื่อทุกคนให้มีพลังอันเข้มแข็งในการอธิษฐานในการอ่านพระคัมภีร์ ขอทรงมอบสติปัญญาในการเข้าใจพระวจนะคำของพระองค์ ขอทรงเสริมกำลังความเชื่อ ความหวังและความวางใจในพระองค์อย่างมั่นคง ขอพระองค์ผู้ทรงเป็นศิลาแกร่งเป็นกำบังอันเข้มแข็งให้กับผู้ที่เหนื่อยล้าและอ่อนแรง ให้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคและผ่านปัญหาต่างๆในชีวิตไปได้ด้วยดี ขอแผนการต่างๆทรงเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ลูกทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ก็มีคำถาม อะไรไหมครับ
เชิญนั่งก่อนจะได้แล้วพวกเราช่วยกันประเมินแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราช่วยกันคอมเมนต์